สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะที่คอยให้กำลังใจ คอยติดตามคอยรับชมนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินนะคะก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะเราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะแนวทางเข้านะ30แอดมินเจาะไม่เข้าตารางมานะคะ88เบิ้ลหลุดนะคะ31มานะคะแอดมินให้เด่นหนึ่งเนาะ สรุปแล้วนะคะเข้าบนอย่างเดียวนะคะ ในตารางเข้าล่างนะคะล่าง6ตัวหน้านะคะเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 3 0 6 4 9 1 เม็ดเดียวนะคะแอดมินให้เด่นไปที่6นะคะ จะมารูด6กันนะคะก็จะมี60นะคะ มี61 62 63 64 65 66 67 68แล้วก็69นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น60 64 61 63แล้วก็69นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า